นดานหลับไหล ฝันไปทั่วแด
ฝันว่าได้แหวนว่าสุดแสนนับประสาท
น งางา
ว่า
งา งา
มาแล้วหมอแอน
ว่าฝันว่าได้แหวนว่าสุดแสนนับประเสริฐงามรู้ลำเลอราคานับแสนหาไหนไม่มีทั่วทั้งเมืองแมนว่าทั่วดาวทั่วแดนหาแมนไม่มี
ฝันว่าได้ใส่เอาไว้ที่กาย ฝันว่าได้ใส่เอาไว้ที่ก้อยละแหวนเพชรเม็ดน้อยว่าลอยหลุดลีชื่นชมมาอุ้มชู ยิ่งดูยิ่งดีละงดงามเหลือที่ไม่ใช่จะคุย
ว่ารู้สึกตัวตื่นนั้นลุกขึ้นไขว่คว้า ไม่เห็นควานหาว่าไขว่คว้าเคียคุยเห็นแต่ผัวตนนอนกลอนหน้ามุยพระพรกระจุยกระเด็นเสียจ้า
ว่าตื่นเถิดพี่จ๋า
เป็นไง
นะ
ว่าไงล่ะน้องเอ๋ย
พี่จ๋า
ว่ายังไง
เพิ่งจะหัวค่ำแล้วแกอย่าเพิ่งหลับนะพี่นะ
ก็คนมันง่วงอ่ะ
ตื่นก่อนตื่นก่อนนะพี่เอ้ย
เอ็มมาตอนตอนจะนอนแกก็ปลุกข้าไปสองเที่ยวแล้วเนี้ย
เอ้ยปลุกไปทำอะไรล่ะพี่เอ้ย
นี่จะแจ้งนะมาปลุกอีกเที่ยวจะไม่ไหวนะ
เออเดี๋ยวฟังก่อนนะพี่นะ
เอาว่ามาเลย
ว่าตื่นเถิดพี่จ๋าละหันหน้ามาปลุกให้พี่รีบลุกนี่มันก็ใกล้สว่างมาเล่าความฝัน ให้สามีฟัง
ฝันยังไงล่ะน้องเอ๋ย
มันจะจริงจะจัง เป็นอย่าง ไร เน